เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วนะครับในเกม Horse Life หรือว่าชีวิตในการเลี้ยงม้านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูนะครับระบบใหม่นะครับหรือว่า map ใหม่ภายในเกม Horse Life กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางเกม Horse Life เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตนะครับ map ใหม่เข้ามานะครับเป็น map ประมูลนะครับหรือว่า map auction นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่เคยเล่นเกม Dragon Adventure มาก่อนเนี่ยนะครับก็น่าจะนะครับรู้จัก map แนวนี้ดีนั่นเองนะครับซึ่งในเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับก็จะเป็นชื่อ map Under City ใช่ไหมซึ่งใน Horse Life เนี่ยนะครับจะเป็น map Market Realm นั่นเองนะครับหรือว่านะครับโลกตลาดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับรวมไปถึงวิธีการปลดล็อกโลกนี้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดนะครับของโลกใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Market Realm กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับในการอัปเดตล่าสุดของเกม Horse Life นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นได้แล้วใช่ไหมสำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยนะครับว่ามันจะมีประตูหนึ่งนะครับที่อยู่ในเมืองนี้เลยนะครับโดยเจ้าประตูอันนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเขียนว่า coming soon ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทางเกมเขาได้ทำการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปที่ประตูอันนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นโลก Market Realm หรือว่าตลาดผู้เล่นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปที่ประตูนี้ได้เนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับต้องทำการปลดล็อกประตูนี้ซะก่อนนั่นเองนะครับโดยวิธีการในการปลดล็อกประตูนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราสามารถปลดล็อกได้นะครับโดยการทำภารกิจของเจ้าตัว Bysos นั่นเองนะครับโดยนะครับก่อนที่เราจะปลดล็อกภารกิจของเจ้า Bysos ได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องทำภารกิจก่อนหน้าก่อนหน้าก่อนหน้ามาก่อนนั่นเองนะครับจึงจะปลดล็อกภารกิจอันนี้ได้นะครับซึ่งหากว่าเราทำการปลดล็อกเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปที่โลกนะครับ Market Realm ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการในการปลดล็อกนะครับ Quest Bysos อันนี้แบบรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ทำการปลดล็อก World Market Realm นะครับแล้วก็ปลดล็อกในการจับเจ้าม้าควายตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาเริ่มกันที่นะครับอันแรกเลยแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะใน My Journal ตรงนี้เนี่ยจะล็อกทั้งหมดเลยใช่ไหม quest แรกเลยเนี่ยนะครับที่เราให้ทำก็คือเป็น quest ของเจ้า horse หรือว่าเจ้าม้าตรงนี้นั่นเองนะครับโดย quest horse เนี่ยนะครับง่ายๆเลยให้เราเนี่ยทำการจับม้าทั้งหมดนะครับสองตัวด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆก็ให้ทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับหาบ่วงเชือกแบบนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่วงอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกด equip นะครับแล้วก็เลือกช่องที่ต้องการที่จะถือนั่นเองนะครับเช่นตอนนี้เนี่ยผมใส่เข้าไปในช่องที่หนึ่งนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็นะครับเลือกเจ้าบ่วงที่เราเนี่ยนะครับถือขึ้นมาเลยนะครับซึ่งนะครับเงื่อนไขก็คือเราเนี่ยนะครับต้องทำการขี่ม้าก่อนนั่นเองนะครับอ่าหลังจากที่เราเนี่ยทำการขี่ม้าขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถถือบ่วงได้นั่นเองนะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับไปทำการจับม้าทั้งหมดเนี่ยสองตัวด้วยกันนั่นเองนะครับอ่าแบบนี้นะครับเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ทำการกด sell ก็ได้นะ หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ quest ของ Horse เนี่ยก็จะเสร็จสิ้นนะครับเราก็ให้เราทำการกดเคลมตรงนี้นะครับแล้วก็กดเคลมตรงนี้นั่นเองนะครับ quest นี้ก็จะเสร็จสิ้นไปนะครับ quest ที่สองนะครับเป็น quest ของ Pony ใช่ไหม quest นี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำการ tame ห้า horse นะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับจับม้า ห้า ตัวนะครับจับด้วยวิธีใดก็ได้นะครับซึ่งง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการใช้บ่วงนั่นเองนะครับ quest ที่สองนะครับให้เราเนี่ย harvest สิบ forgettable นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยให้เราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอันนี้เนี่ยถังแอปเปิลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะครับหรือว่าจะเป็นซุงไม้นะครับหรือว่าแบบหินอะไรก็ได้นะครับที่อยู่ในป่านะครับได้หมดเลยนั่นเองนะครับให้เราเนี่ยทำการเก็บเกี่ยวทั้งหมดนะครับสิบอันใช่ไหมเอ่อดูแบบเอ่อสิบอันจริงๆนะครับก็ทำการเก็บแบบนี้เนี่ยนะครับให้ครบ สิบ อันนั่นเองนะครับก็ quest นี้เนี่ยก็จะเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะครับอันที่สามนะครับให้เรา jump over สิบ obstacle นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับให้เราทำการขี่ม้าของเรานะครับแล้วก็ทำการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับอะไรก็ได้นะครับทั้งหมดเนี่ยสิบอันด้วยกันนั่นเองนะครับแบบนี้อ่าแบบนี้เลยนะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาใช่ไหมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถกระโดดซ้ำอันก็ได้นะครับแบบกระโดดครบแล้วเนี่ยนะครับก็วนกลับไปกระโดดซ้ำอันเก่าแบบนี้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยนะครับทำการกระโดดทั้งหมดเนี่ยสิบครั้งนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ quest ของเจ้าม้า Pony เนี่ยก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดเคลมทั้งหมดแล้วก็กดเคลมตรงนี้เราก็จะได้รับเจ้าม้า Pony มาด้วยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อันที่สามนะครับเป็น quest Equus นั่นเองนะครับซึ่ง quest ของเจ้า Equus เนี่ยนะครับก็จะกินระยะเวลานะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับโดยนะครับ quest แรกของเจ้า Equus เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำการ breed a horse เนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมด สี่ ครั้งหรือว่าทำการผสมพันธุ์ม้าเนี่ยนะครับทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเองนะครับวิธีผสมพันธุ์ม้าเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ stable ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เลือกม้าที่เราเนี่ยนะครับต้องการที่จะผสมพันธุ์นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการ breed ตรงนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็ให้ดูนะครับว่าม้าที่เราต้องการผสมพันธุ์เนี่ยนะครับเป็นเพศอะไรแล้วก็ให้เลือกเพศตรงข้ามแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการกด breed นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ quest ของนะครับเจ้า Equus quest แรกเนี่ยนะครับก็จะเสร็จสิ้นเลยนะครับให้เราทำการผสมทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับเพื่อนๆอ่ะถัดมานะครับให้เราทำการ level up นะครับ any horse skill เนี่ยนะครับทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเองนะครับหรือว่าให้เราเนี่ยทำการฝึกม้านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยนะครับให้เราฝึกม้านะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกแบบใดก็ได้นะครับให้ม้าของเราเนี่ยนะครับทำการ skill up นะครับหรือว่าเลเวลของ skill ต่างๆเนี่ยนะครับ up ขึ้นหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับจำนวนทั้งหมด สี่ ครั้ง ซึ่งนะครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับผมแนะนำให้นะครับฝึกเป็นนะครับอ่า skill agility นะครับแล้วก็ skill jump นั่นเองนะครับซึ่ง skill agility เนี่ยนะครับก็จะได้รับจากการวิ่งนั่นเองนะครับอ่าวิ่งแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับครั้งละ ห้า นั่นเองนะแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับเอ่อในเลเวลที่หนึ่งเนี่ยมันจะใช้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมซึ่งนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับทำการเก็บเลเวลต่อไปเนี่ยนะครับเลเวลที่สองเนี่ยมันจะนี่นะเห็นไหมมันจะใช้ อี เอ็กซ์ พี ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าสมมุติว่าเอ่อตัวที่เราฝึกเนี่ยนะครับมัน level up ไปเลเวลหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้เปลี่ยนตัวนั่นเองนะครับก็นะครับให้เราเนี่ยนะครับฝึกทั้งหมดเนี่ยสองเลเวลนะครับสำหรับ agility แล้วก็ฝึก jump เนี่ยนะครับอีกสองเลเวลก็ได้เช่นกันนะครับโดย jump เนี่ยนะครับจะได้จากการกระโดดแบบนี้นั่นเองนะครับข้ามสิ่งกีดขวางนั่นเองนะแบบนี้เลยนะครับอ่าก็นะครับให้ฝึกเนี่ยตัวละหนึ่งเลเวลก็พอนะเพราะว่าเลเวลที่สองเนี่ยมันก็จะใช้ อี พี เยอะกว่าเดิมเช่นกันนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับหลังจากที่ level up ทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ทำการกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับให้เราเนี่ยนะครับเหมือนกับ quest ของเจ้า pony เลยนะครับ harvest ยี่สิบ foragable นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆทั้งหมดนะยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะครับแบบนี้อ่านะครับยี่สิบ ครั้งเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ quest ทั้งหมดของเจ้า Equus เนี่ยมันก็จะเสร็จสิ้นแล้วเราก็ทำการกดเคลมกดเคลมกดเคลมแล้วก็กดเคลมเจ้า Equus นะครับเราก็จะได้รับนะครับเจ้า Equus มาครอบครองด้วย หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ quest ของเจ้า Bison นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าม้ากระทิงนั่นเองนะครับ quest นี้เนี่ยนะครับค่อนข้างกินระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับโดยนะครับภารกิจแรกเนี่ยให้เรา foal a horse นะครับทั้งหมด ห้า ครั้งหรือว่าให้เราเนี่ยทำการทำคลอดม้านะครับทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยทำการผสมพันธุ์ม้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับม้าตัวเมียเนี่ยมันก็จะทำการตั้งท้องใช่ไหมซึ่งม้าที่ตั้งท้องเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเองนะครับเป็นรูปม้านั่งอยู่แล้วก็มีหัวใจแบบนี้นั่นเองนะอ่ะนะครับม้าที่ตั้งท้องเนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาในการคลอดบุตรอยู่นะครับเพื่อนๆโดยนะครับระยะเวลาในการคลอดลูกของม้าแต่ละตัวและก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นเจ้าการ์เน็ตนะครับที่เป็นสายพันธุ์ Equus เนี่ยนะครับจะใช้ระยะเวลานะครับประมาณ สี่ ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีเลยนั่นเองนะครับในการคลอดลูกนั่นเองนะครับซึ่งเอ่อ quest อันนี้เนี่ยนะครับมันต้องให้เราทำคลอดนะไม่ใช่แค่ผสมพันธุ์แล้วก็เสร็จเหมือนกับ quest ของเจ้า Equus นะครับเพื่อนๆ quest นี้เนี่ยให้เราทำคลอดหมายความว่าเราเนี่ยนะครับต้องรอเวลาตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อให้ลูกม้าเนี่ยคลอดออกมานะครับแล้วก็ทำการกด claim child ตรงนี้นะครับ quest นี้เนี่ยมันก็จะเด้งมาหนึ่งแต้มหมายความว่าเราเนี่ยต้องทำการผสมพันธุ์ม้าห้าครั้งแล้วก็รอระยะเวลานะครับทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการกด claim child ทั้งหมดห้าครั้งนั่นเองนะครับซึ่งมันมีวิธีนะครับในการแบบเอ่อเร่งระยะเวลา quest นี้อยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าม้าของเราเนี่ยนะครับทำการตั้งท้องแล้วนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้เจ้าตัว food นะครับหรือว่าอาหารในการเร่งคลอดม้าของเราได้เช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเร่งคลอดม้าเนี่ยนะครับให้เราไปที่นะครับ inventory ตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ food ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับเอ่อเลือกอาหารอันใดก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการกด feed แบบนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็เลือกม้าที่กำลังตั้งท้องนั่นเองนะครับย้ำว่าให้เลือกดีๆนะเพราะว่าม้าที่ผสมพันธุ์แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับซึ่งหากว่าเราให้ตัวผู้เนี่ยนะครับตัวผู้เนี่ยมันจะเป็นการฟื้นฟูนะครับระยะเวลาในการผสมพันธุ์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราให้ตัวผู้ไปเนี่ยตัวผู้มันจะพร้อมผสมพันธุ์ในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับหมายความว่าเราเนี่ยนะครับต้องให้ตัวเมียนั่นเองนะอ่ะให้ตัวเมียไปสมมุติตอนนี้ผมมีอยู่สี่อันใช่ไหมกด feed ห้าก็ได้นะครับปุ๊บแบบนี้อ่าระยะเวลาเนี่ยมันจะลดน้อยลงนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราให้ไปอีกเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถที่จะให้อาหารม้าของเราเนี่ยนะครับจนม้าของเราเนี่ยนะครับคลอดลูกออกมาเลยก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งอาหารเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาเก็บเกี่ยวได้จากนี่นะครับถังแอปเปิลนะครับหรือว่าจะเป็นต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะได้รับอาหารมาหรือว่าใครที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งเก็บเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่เมืองนะครับแล้วกด shop ตรงนี้แล้วกดไปที่ food นะครับก็จะมีอาหารมากมายเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อนะครับแล้วก็นำไปให้ม้าของเพื่อนๆเนี่ยนะครับเอ่ เร่งคลอดได้นั่นเองนะอ่ะนะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำการเร่งคลอดม้าของเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาทำการกด claim child ตรงนี้นั่นเองนะครับ quest เอ่อ quest for all horse ห้า ครั้งเนี่ยมันก็จะเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งให้เราทำทั้งหมด ห้า ครั้งนะอ่ะถัดมานะครับให้เราเนี่ยนะครับทำการ sell a horse จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง sell horse เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกม้าใน stable ของเราได้นะครับในการ sell หรือว่าขายนั่นเองนะครับก็เลือกม้าที่เราต้องการขายนะแล้วกด sell แบบนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวอื่นได้ด้วยนะครับอ่าแบบนี้เลยแล้วก็กด confirm นะครับมันก็จะทำการขายม้านั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่ะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องทำการกดหลาย ๆ ครั้งหรือเปล่า หรือว่าใครเนี่ยนะครับที่ไม่มีม้าอยู่ใน stable เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาจับม้านะครับที่อยู่ในป่าแบบนี้นะครับอ่ะกดจับไปแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราจับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาให้ sell ครับก็กด sell ได้เลยนะครับ quest นี้เนี่ยนะครับให้เราขายม้าทั้งหมด ยี่สิบ ตัวหรือว่า ยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับอันที่สามเนี่ยนะครับให้เราทำการเก็บเกี่ยวนะครับ wooden log เนี่ยนะครับทั้งหมด ยี่สิบ อันนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว wooden log เนี่ยนะครับให้เราออกจากเมืองมานะครับตรงกองไฟตรงนี้นะครับแล้วก็ตามทางมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายนะตรงนี้นะครับอ่าซึ่งเจ้าตัว Wooden Log เนี่ยนะครับมันจะเกิดอยู่บนบริเวณโซนทางด้านซ้ายของเมืองนั่นเองนะครับบนเขานี้เนี่ยก็มีเช่นกันนะแต่ว่านะครับอย่าเเข้าใจผิดนะ Wooden Log เนี่ยนะครับไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันเป็นขอนไม้ที่ให้เราเนี่ยนะครับกระโดดข้ามนั่นเองนะครับมันจะไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นั่นเองนะครับ Wooden Log เนี่ยนะครับมันจะอยู่ข้างบนเขาซะส่วนใหญ่หรือว่าอยู่ในป่านั่นเองนะอ่ะรูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะฮะมันจะมีแสงประกายขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับเอาม้าของเราเนี่ยนะครับไปทำการเก็บเกี่ยวนะครับเจ้าตัว Wooden Log อันนี้นั่นเองนะครับให้เราเนี่ยนะครับเก็บเกี่ยว Wooden Log เนี่ยนะครับทั้งหมด ยี่สิบ อันนั่นเองนะครับซึ่ง Wooden Log เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนั่นเองนะมีเลือดเนี่ยอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อย เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆนะครับมีม้าตัวเดียวเนี่ยนะครับจะใช้ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆสามารถที่จะเอ่อ summon ม้านะครับหรือว่าเรียกม้าออกมาทั้ง สอง ตัวได้แบบผมเลยนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะมากกว่าก็ได้นั่นเองนะครับโดยกดเข้าไปที่ stable นะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดรูป R ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเกรดเนี่ยนะครับมันจะใช้เอ่อเจ้าตัว coin เนี่ยนะครับจำนวนประมาณ ห้าร้อย coin มั้งแล้วก็ต้องใช้เงื่อนไขนะครับก็คือ food tame แล้วก็ lasso tame นั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้า ครั้งนั่นเองนะครับถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในขั้นแรกนั่นเองนะครับซึ่ง food tame เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยใช้อาหารในการจับม้าทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวนั่นเองนะครับโดยวิธีในการใช้อาหารในการจับม้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆง่ายๆเลยให้เราเนี่ยนะครับกดเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับแล้วกด food นะครับแล้วก็ทำการกด equip นะครับอาหารที่เราต้องการที่จะนำไปจับม้านะครับแล้วก็เลือกช่องที่ต้องการใส่นะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถืออาหารไว้นะครับแบบนี้แล้วก็ทำการเดินเข้าไปใกล้ๆม้าที่เราต้องการจะจับนะครับแล้วก็ทำการกดตัว C นะครับหรือว่ากดย่องนั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าเจ้าม้าตัวนี้ถูกจับไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาม้าตัวใหม่กันถืออาหารเอาไว้นะครับแล้วก็ไปหาม้าที่เราต้องการจะจับเลยนะครับ อืมแบบนี้นะฮะวิ่งเข้าไปใกล้ๆแต่ว่าห้ามขี่ม้าเข้าไปนะเพราะว่าถ้าเราขี่ม้าเข้าไปเนี่ยนะครับม้ามันจะตกใจนะแบบนี้เห็นไหมม้ามันจะวิ่งหนีนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยให้เราลงจากม้าแล้วกด C กดย่องเข้าไปนะครับแล้วก็ถืออาหารเอาไว้แล้วก็กด feed แบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นมินิเกมแบบนี้นะครับให้เราทำการเล่นมินิเกมก็คือการคลิกให้ตรงสีแดงนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับปุ๊บอ่าม้าก็จะถูกจับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นะครับแต้มตรงเอ่ อันนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับส่วน Lasso Tame เนี่ยนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้บ่วงในการจับม้าแบบปกติเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปใกล้ๆม้าที่เราต้องการจะจับนะครับใช้บ่วงอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องบ่วงแบบผมก็ได้นะบ่วงเริ่มต้นก็ได้เช่นกันนะครับแบบนี้อ่าปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็นะครับจะเก็บหรือว่ากดขายก็ได้นะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับใช้อาหารในการจับม้าทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้บ่วงในการจับม้า ยี่สิบห้า ตัวนะครับเราสามารถที่จะกด confirm เพื่อเป็นการอัปเกรดนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเรียกม้านะครับออกมาได้ สอง ตัวนะครับแบบผมเลยนะครับซึ่งหากต้องการเรียกม้าสามตัวเนี่ยนะครับมันก็ต้องจับม้าเพิ่มนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้ผมเรียกได้แค่ สอง ตัวเท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถเรียกม้าออกมาได้หลายตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆเนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะว่ามันจะมีม้าในการที่จะไปเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับสองตัวนั่นเองนะแบบนี้นะฮะ damage มันจะไม่รวมกันนะเห็นไหมอ่า damage นะครับมันจะแยกตัวกันแบบนี้เลยเพื่อนๆก็จะเก็บผลผลิตเนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าตัวขอนไม้นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเก็บได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับให้เราเนี่ยทำการ level up any horse นะครับ strength skill ทั้งหมด ห้า ครั้งอันนี้เนี่ยนะครับคือการฝึกม้าแบบบังคับเลยนั่นเองนะครับโดยให้เราเนี่ยนะครับฝึกม้านะครับในแต้มของ strength ตรงนี้นั่นเองนะครับให้ม้าของเราเนี่ยนะครับแต้ม level strength ตรงนี้เนี่ยนะครับขึ้นทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการฝึกม้าให้มีค่า strength ตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็คือให้ม้าของเราเนี่ยนะครับไปเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบนี้นั่นเองนะซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวผลผลิตมันถูกเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับม้าของเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับเลเวลตรงนี้นั่นเองนะเดี๋ยวดูนะครับมันจะมีค่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นบอกด้วยนะ อืมอ่ะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมานั่นเองนะซึ่งนะครับหลังจากที่ม้าของเราเนี่ยนะครับมีเลเวลค่า strength เนี่ยนะครับที่เลเวลหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเช่นเดิมผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าในเลเวลศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยมันจะใช้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ พี นะแต่ว่าถ้าเป็นเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสองเนี่ยแบบเนี้ยมันจะใช้ สี่ร้อย อี เอ็กซ์ พี เลยนะมันก็จะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะดังนั้นเนี่ยม้าของเราเนี่ยนะครับมีเลเวล strength ที่หนึ่งแล้วเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนตัวฝึกเลยนั่นเองนะครับ quest นี้เนี่ยนะครับมันก็จะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็มาทำการกดเคลมได้เลยนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปที่ World นะครับ Market Realm ได้แล้วนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับก็เข้าวงล้อแล้วก็กด Teleport แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะจอยเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนได้ด้วยนะครับอ่าแบบนี้แล้วก็กด Teleport ไปได้เลยนะครับอ่าและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราเข้ามาที่ World Market Realm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะว่าใน World นี้เนี่ยนะครับมีระบบนะครับอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับมีเป็น Market Stand นะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาลงขายม้าตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งหากว่ามีเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยนะครับที่สนใจม้าของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อม้าของเราได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับจะเป็นการลงขายเหมือนกับ Player Market ในเกม Dragon Adventure นั่นเองนะครับส่วนทางด้านหลังนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยจะมี Cosmetic Contest นะครับหรือว่าการประกวดม้านั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังสุดเนี่ยนะครับก็เป็นป้ายในการประมูลม้านะครับซึ่ง ทางด้านนู้นเนี่ยคนค่อนข้างที่จะมุงเยอะหากเพื่อนๆไม่สะดวกเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาดูทางด้านหลังได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการกลับไปที่ World เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบขายม้านะของทางเกมนั่นเองนะครับซึ่งเราก็นะครับสามารถที่จะซื้อม้าได้เฉพาะที่เราทำการปลดล็อกแล้วเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเจ้าเอ่อคาเพเนสเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ปลดล็อกใช่ไหมอ่าเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับเราต้องทำการปลดล็อกซะก่อนนั่นเองนะครับเอ่อทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับมีเป็น stall อันนี้ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นลานในการขายอุปกรณ์ในการตกแต่งม้านั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับลานกว้างๆหรือว่าสวนสาธารณะนั่นเองนะครับให้เราสามารถที่จะมาถ่ายรูปม้าของเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับไปที่ด้านหน้าบ้างละกันนะทางด้านนี้เนี่ยนะครับเป็นลานในการประมูลม้านั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเกม Dragon Adventure มากๆเลยนั่นเองนะครับก็จะมีกฎนะครับก็คือนะครับห้าม scamming นะครับหรือว่าโกงนะครับแล้วก็ห้ามละเมิดกฎของ Roblox Rule แล้วก็ Term of Service ของ Roblox นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือห้าม cross trading หรือว่านำม้าเนี่ยนะครับไปแลกเป็นสินค้าอื่นๆนอกเหนือจากภายในเกมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Robux หรือว่าขายเป็นเงินนอกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกฎพื้นฐานของทางเอ่อ Roblox อยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นลานประมูลม้านะครับแล้วก็จะมีแบบแท่นที่นั่งด้วยนั่นเองนะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับเป็นนะครับคิวในการลงประมูลนั่นเองนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูรายละเอียดของม้าที่อยู่ในคิวก่อนได้นะก่อนที่มันเนี่ยนะครับจะลงมาที่ลานประมูลได้นั่นเองนะครับแล้วก็อันใหญ่นี้เนี่ยนะครับเป็นนะครับรายละเอียดของม้าที่กำลังประมูลในปัจจุบันนั่นเองนะเราสามารถกด inspect ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการดูข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลม้านะครับหรือว่า trait ต่างๆ หรือว่าค่ากลายพันธุ์นั่นเองก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับโดยวิธีในการประมูลม้าเนี่ยนะครับให้เรากดแป้นประมูลจากด้านบนลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็กด view auction นะครับเพื่อเป็นการเข้าร่วมการประมูลนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ราคานะครับในการที่เราเนี่ยนะครับต้องการที่จะประมูลได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นการลงประมูลม้าของเราก็ได้เช่นกันนะครับโดยการกด create auction ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ม้าที่เราเนี่ยนะครับต้องการที่จะประมูลเข้าไปได้นั่นเองนะโดยนะครับเอ่อมันก็นะครับหลังจากที่เราเลือกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราดูรายละเอียดของม้าของเรานะครับว่าถูกตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็ตั้งราคาในการเริ่มต้น bid นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะเริ่มต้นที่ สองพัน นะครับแบบนี้นะอ่านะครับก็ราคาเริ่มต้นในการประมูลเนี่ยจะเริ่มที่ สองพัน นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องการในการตั้งราคาขายทันทีหรือเปล่านะครับหากต้องการเนี่ยก็ให้ติ๊กถูกนะครับแล้วก็สมมุติว่าต้องการขายทันทีในราคา สามพัน coin นะครับก็ตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ขั้นต่ำในการเอ่อ bid หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะแล้วก็สามารถลงประมูลได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับหากว่าม้าของเราเนี่ยนะครับถูกขายออกไปได้เนี่ยนะครับเราจะถูกหักภาษีนะครับหรือว่าหัก tax นั่นเองนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเอ่อลงขายม้าในราคา หนึ่งพัน coin นะครับหลังจากขายได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็เอ่อน่าจะถูกหักภาษีไปประมาณสัก ยี่สิบ coin ประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับลองมา กันดูแล้วกันนะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับทางการปลดล็อก quest ของเจ้าไบซอสเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกนะครับในการประมูลม้าตรงนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะครับส่วนใน quest ถัดไปเนี่ยนะครับก็เหลืออีกประมาณสาม quest นะครับอันนี้ก็ยังไม่เกี่ยวเนื่องนะครับหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับระบบใดๆภายในเกมนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเพื่อนๆทำการปลดล็อกไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์นะครับในการจับม้าสายพันธุ์นั้นๆนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นคาพิเนสยูนิคอร์นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นกากอยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปทำกันดูนะและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากให้ผมนะครับมาบอกวิธีในการปลดล็อกนะครับในการในการจับม้าทั้งสามตัวนี้เนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแล้วก็ใครที่ลองเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะว่าสนุกหรือเปล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับหรือว่ากำลังหา map เล่นเนี่ยนะครับก็ลองมาเล่นกันดูนะสำหรับใน map Horse Life นั่นเองนะครับเป็น map ใหม่ของทางค่าย Sonar Studio หรือว่าค่ายเดียวกันกับเกม Dragon Adventure แล้วก็เกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ